จริงหรือไม่รถ Benz เป็นรถสำหรับคนรวยเท่านั้นเพราะมีราคาแพง
อืมไม่จริงเลยค่ะ ปัจจุบันรถ Benz มีหลายรุ่นที่ราคาเข้าถึงง่าย อย่างเช่นพวก A-Class หรือ C-Class ราคารถมือสองจับต้องได้ แต่ยังได้คุณภาพที่พรีเมียมเหมือนเดิม แถมทางร้านยังมีการรับประกันและบริการหลังการขายที่เลิศมากด้วยค่ะ
แล้วจริงไหมคะที่เขาบอกว่ารถ Benz เนี่ยสวยแต่ว่าขับยาก
ไม่จริงเลยค่ะเพราะรถ Benz ในปัจจุบันเนี่ยมีระบบช่วยขับ กล้องรอบคัน เบรกอัตโนมัติ และระบบควบคุมรถในทางโค้ง ทำให้มือใหม่หลายๆ คนเนี่ยขับได้ง่ายขึ้น
รถ Benz เนี่ยก็ไม่ได้ต่างจากรถญี่ปุ่นทั่วๆไปแค่หรูหราเท่านั้นจริงไหมคะ
ไม่จริงเลยค่ะ เพราะ Benz มีเทคโนโลยีที่ล้ำกว่า เช่นระบบขับขี่กึ่งอัตโนมัติ ระบบช่วยจอด และระบบสั่งงานด้วยเสียง
และที่เขาบอกกันว่ารถ Benz เนี่ยดูดีแต่ไม่เหมาะสำหรับเป็นรถครอบครัวนี่จริงไหมคะ
อืมไม่จริงเลยค่ะเพราะรถ Benz เนี่ยก็มีรถที่เป็นสไตล์ SUV พื้นที่กว้างเบาะนั่งสบายไปได้ทั้งครอบครัว แถมยังมีระบบความปลอดภัยสำหรับเด็กและผู้สูงอายุอีกด้วยค่ะ
แล้วจริงไหมที่เขาบอกว่าขับ Benz แล้วเนี่ยภาพลักษณ์ดูดีขึ้นทันที
อันนี้ก็ต้องบอกเลยค่ะว่าจริง พอรถ Benz เนี่ยเป็นแบรนด์รถที่หลายๆ คนก็มองว่าหรูดูดีมีคลาส เช่นเวลาออกไปคุยงานกับลูกค้าค่ะ การเลือกใช้รถยุโรปก็จะทำให้เราดูน่าเชื่อถือมากขึ้น เลือก Mercedes-Benz สิคะเพราะทุกครั้งที่คุณลงจากรถภาพลักษณ์ก็พูดแทนคุณไปหมดแล้ว